ยังยังเวลาเอาหยาดน้ำนะเอาเอาน้ำไปเท ไปเทส่วนมากละคนเอามันบ่ฮู้เอาไป ไปกับไปเทใส่เงาใหม่มันมันบ่ถึกเลย เวลาเอาหยาดน้ำเวลาหยาดทาหยาดน้ำแล้วเอาลงไป เทในดินน่ะเอา
อืม
เวลา เวลาพระยาตาอย่าง แล้ว ตอนเขารับพรนะ
อืม
เอา หยาดน้ำแน่ๆเขาบ่ให้ เขาบ่ให้เทลงใต้ตารางใด เขาบ่ให้จะเอาลงไปเทอยู่ แล้วก็ห้ามบ่ให้เทใส่กระโตน
อืม
บ่ได้ หยาดน้ำใส่กระโตน มันบ่แม่นบ่เลิก แล้วก็ห้ามเอาไปเทในเงาไม้ เอาไปนี่เขาก็ปัดเต้น สะอาดสะอาด ฝากพระแม่ธรณี การหยาดกระทงเวลา พระหยาดทาเรา เอาน้ำ พอได้หยาดน้ำแล้ว หยาดน้ำใส่ตัวไปเนี่ยเอาลงไปเท เทอยู่ อยู่ดิน เอาใช่ล่ะเขียนแล้วบ่
ยังท่านได้เขียน
อ่า เอาน้ำมาหยาด เวลาพระยาตาล่ะหยาดน้ำใส่ใส่ถ้วยใส่แก้วใส่อย่างนั้นเอาไปเทอยู่ตารางเอาไปเทอยู่ เอาไปเทบน ในเพื่อนห้ามเทใส่เงาไม้ บนในเพื่อนเอาไป ไปหยาดใส่เงาไม้ พระแม่ธรณีบ่ได้อยู่ในต้นไม้ใด
อืม อืม
อยู่ในแผ่นดิน
อยู่ในแผ่นดิน
เอามาเนี่ย อ่า
อ๋ออาจารย์
อิมัง
อิมัง อิมัง
ธรณียัง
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 อืม
สังโลกวิทู
สังโลกวิทูสัง สังโลกวิทู
ทุติตติ
อ่าโอเคครับ
อ่ะว่าเอาเอาก็ว่า
อิมัง ธรณียังสังโลกวิทู ทุติยัมปิอิมังธรณียังสังโลกวิทู
ตติ
ตติยัมปิอิมังธรณียังสังโลกวิทู ตอนนี้ฮะก็หยาดลง
อ่ะหยาดลงดำที่เขาว่าน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หยาดลงเว่าพ้องกัน จนมดมดน้ำนักวัดละ บดน้ำในจอกในถ้วย เอาก็อิมัง โตตรณียังสังโลกเวโตโตติยัมปิอิมัง ตรณียังสังโลกเวโต ตติยัมปิอิมัง ตรณียังสังโลกเวโต นี่บน อย่าไปอย่าไปเทใส่เงาไม้นะไปนี่กับปัดดินแป้นๆบนแป้นๆอย่าไปเอาบนสกปรก
อืม ใส่ตำหมากใส่
ผู้ใดบ่ฮู้
ตำหมากอาปากกันเลย
เอาเวลาพระ สยทาแลน
อ่าแลนหูเหลิมเลย
แลนไปยัน ดูดดิ้นดูดดูดดิ้นดูดว่า
<laughs>
ว่าแต่เพิ่นไปว่าไอ้ยังว่าพยานน่ะ ดูดดิ้นดูดดูดดิ้นดูด เอเลียนเดมันว่ากันนะ
ขอว่าฝากแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน
เวลาอนามไปเต้
ขอฝากแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเลย
ว่า
ขอฝาก